แล้วอาจารย์เรียนปริญญาตรีที่เมืองไทยป่ะคะ
เรียนเมืองไทยฮะเรียนครุศาสตร์จุฬานี่แหละครับ
ครุศาสตร์จุฬา
อ่า
เออครุศาสตร์เนี่ยจบแล้วต้องเป็นครูจริงๆไหม หรือเราไม่จำเป็น
มันก็ ผมก็ตั้งใจเป็นครูนะ
อ๋อ
นั่นน่ะผมสมัยผมยังเป็นมศ5อยู่เลย
อ๋อ
พี่น้องผมไม่มีใครเรียนปริญญาตรี
ค่ะ
นะฮะ พี่สาวผม3 คนเนี่ยไม่ได้เรียนปริญญาตรี
เรียนไปทางพาณิชย์
จบมศ3กันยังไม่ถึงเลยมั้ง ใช่ไหม มีพี่ชายผมเนี่ยเรียนมศ5แต่เขาเกเร ก็ ถ้าเอาตามหลักจิตวิทยาก็คือ เป็นลูกคนแรกอะลูกชายคนแรกอะใช่ไหมก็จะพ่อแม่ตามใจเยอะหน่อยก็จะเป็นลูกเกเรไม่เอาไหนเรียนหนังสือไม่เก่งอะไรเงี้ย
อือฮึ
สอบก็คือสอบเข้ารามคำแหงอะ ก็เรียนไม่จบนะ
ไปเรียนรามแต่เรียนไม่จบ
ไปเรียนรามก็เรียนไม่จบครั้งแรกเรียนคณะวิทยาศาสตร์ก็เรียนไม่จบย้ายไปเรียนนิติศาสตร์ก็เรียนไม่จบ อ่า นะฮะแล้วก็มีผมมาผมนี่ผมก็อายุห่างกับพี่6 ปี นะห่างกันเยอะ พี่ชายบอกแม่ให้ผม ไปเรียนช่างก่อสร้าง ใช่ไหม อาจจะด้วยหวังดี หรือว่ากลัวน้องสอบได้อันนี้ไม่รู้ นะเราก็ไม่ไปถามถึงเขาตอบก็คงไม่ได้ตอบความจริง ผมก็ณวันนั้นนี่ผม ไม่รู้เรื่องภาษาไม่รู้เรื่อง คณิตศาสตร์
อ๋อไม่ชอบหรือว่าเรียนไม่เก่ง
เป็นโชคร้ายอีกโรงเรียนเอา ครูพละมาสอนเลขมศ3นะ จะขึ้นมศ4 5เนี่ยโรงเรียนเอาครูพละมาสอนเลข
สอนไม่ดี
ก็คือเวลามาสอน
ก็เขาเป็นครูพละอ่ะเขาจะสอนได้สักแค่ไหนอ่ะ ใช่ไหมคือถ้าตอนนี้ผมเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าลูกผมเจอกระทำแบบนี้ผมก็คงไปยืนด่าผู้อำนวยการโรงเรียนว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่าจะเอา คีย์บอร์ดตบหน้าให้อะไรแบบเนี้ย แต่ณวันนั้นเราก็ไม่เข้าใจเราไม่รู้แล้วผมก็เป็นเด็กเรียนฟรี เพราะว่าพ่อผมเป็น ครูโรงเรียนในเครือเขา
อ๋อ
แล้วก็ในเครือนี้เนี่ย จบจากมัธยมต้นเขาก็จะมีโรงเรียนพาณิชย์ต่อ เด็กที่จบมศ3ที่นั่น เกือบครึ่งก็จะไปเรียนพาณิชย์ต่อ นะอีกเกือบครึ่งก็จะไม่เรียนต่อ นี่ผม52แล้วนะ เหตุการณ์มันก็นานมาแล้วล่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็จะไปเรียนมศ45ไปเรียนมศ45เนี่ย <coughs> ผมเดาว่าทุกคนเลือกเรียนสายวิทย์หมดมีผมคนเดียวเรียนสายศิลป์ นะ หนึ่งเอาครูพละมาสอน สองเนี่ย <coughs> อันนั้นมันโรงเรียนคนจีนมันสอนภาษาจีนผมก็เป็นครูพ่อผมก็เป็นครูสอนภาษาจีนอยู่ในโรงเรียนในเครือเขา <coughs> ก็เป็นอย่างนั้น ลูกจบมาก็ถ้าไม่เรียนต่อก็ไปทำงานต่อให้กับครอบครัวใช่ไหมหรือไม่ก็ไปเรียนสายพาณิชย์น้อยคนเราจะไปต่อมัธยมปลาย
อ๋อ
แต่ผมมันก็เคว้งเพราะว่า บ้านก็ไม่มีกิจการอะไร ใช่ไหมพ่อเป็นครูเนี่ยไม่มีกิจการอะไร
เราก็ต้องเป็นครูเหมือนพ่อ
อะไรเงี้ย อะไร ผมก็ไปเลือกสอบโรงเรียนเตรียมอุดม ไปเลือกสอบโรงเรียนเตรียมอุดม
อ๋อเข้ามศสี่มศห้า
สายที่ไม่ต้องสอบเลข ก็สอบได้อ่ะ สอบได้อ่ะ นะ
อ๋อได้เรียนศิลป์คำนวณ
เรียนศิลปภาษาเรียนศิลปภาษาฝรั่งเศส
เรียนศิลป์ภาษา
ก็ไม่มีความสุขอยู่บ้านก็ไม่มีความสุข ใช่ไหมเพราะว่า พี่ชายก็ไม่ชอบผม เพราะว่า
สอบติด
เขาเป็นลูกคนเดียวอยู่5 ปีเขาเป็นลูกคนเดียวอยู่6 ปีคุณลองนึกดูสิเป็นลูกชายคนเดียว
เขา อยู่5 ปีเลย
เป็นลูกชายคนเดียวอยู่6 ปี
อ๋อ6 ปี
ใช่ไหมแล้วก็มีผมมาเขาก็มีความรู้สึกเหมือนอาจจะโดนแย่งความรักหรืออะไร
อืม
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ย
อ๋อมีพี่แล้วก็มี คุณหมอ
ไม่มันก็
ที่เป็นผู้ชาย
มีพี่สาวอีก
อ๋อแต่ผู้ชายเนี่ยก็คือมา
อะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกชายคนเดียวอยู่6 ปี
อ๋อ
อีกข้อหนึ่งก็คือ พ่อผมเป็นครู ก็จน ใช่ไหม
แล้วคุณแม่เป็นครูป่ะคะ
แม่ไม่ได้เป็นแม่เป็นช่างเย็บเสื้อ ใช่ไหม คนเราถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ฐานะดีขึ้นเนี่ยชีวิตดูเหมือนจะมีความสุขขึ้นแต่ของบ้านผมเปล่าเนี่ยเพราะพ่อเป็นครูเพราะนั้นรายได้ จะจำกัดรายได้จะเท่าเดิมตลอดรายได้จะไม่ขึ้น แต่ลูกเยอะขึ้น
อ๋อ
ลูกเยอะขึ้นแม่ผมก็ไม่ชอบผม
อ๋อคือไม่เคยไม่อยากให้มีแล้วดันมีมาอีก
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมแม่ผมก็ไม่ชอบผม
คือตอนที่ มีคุณหมอนี่หมายถึงเขามีกี่คนละ
ผมลูกหลง
สี่กี่คนละ
ผมลูกหลง
ตอนที่มีก่อนคุณหมอนี่มีกี่คนละคะ
5 คนแล้ว
ห้าแล้วนี่ตอนเป็นที่หก
อีก 6 ปีอีก5
อ๋อ
ปีต่อมามีผมเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมผมก็เป็นลูกหลงแม่ผมก็ไม่ชอบผมอีก
คือไม่อยากให้มีแล้ว
อาจจะเป็นไปได้
แล้วมีมาอีกเป็นหกคน
ใช่ไหมมันก็มาเพิ่ม นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ ใช่ไหม นั่นแหละแม่ก็บอกให้ผมไปเรียนก่อสร้าง ใช่ไหมผมก็ไม่เอาผมก็ไปสอบ เข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
โอ้
เออไปเรียนหรูด้วย ใช่ไหม สอบได้อีก เออ
แสดงว่าเก่ง
ก็ไปเข้าเรียนเตรียมอุดมก็สมัยนู้นก็ไม่มีความสุขไงไอ้นี่ในเล่าทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าไม่มีความสุขไม่อยากอยู่บ้านหลังนั้นเพราะว่าแม่ก็กดดันพี่ก็กดดันนู่นนี่นั่น
คือไม่ใช่เรื่องเรียน ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ เป็น
ไม่มีความสุข
อืม
ใช่ไหมสมัยนู้นมีหนังเรื่อง ครูบ้านนอก
อ๋อ
เนี่ย ดังครูและหนังเรื่องครูบ้านนอกผมก็อยากไปเป็นครูบ้านนอกบ้าง ก็เท่านั้นเอง ก็มาอยากไปเป็นครูบ้านนอก แต่พอไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> เราคงเป็นครูไม่ได้
อ๋อตอนที่เรียนอยู่ครุศาสตร์
อ่า เราคงเป็นครูไม่ได้เพราะว่าผม ไม่ใช่คนหัวอ่อน อ่า แล้วปรากฏว่าก็เช่นเดียวกันการเป็นครูการเป็นข้าราชการต้องหัวอ่อน ไม่หัวอ่อนอยู่ไม่ได้หรอก นั่นแหละ อ่าผมได้ตอบคำถามคุณแล้วอย่างสรุปแล้วคุณถามเรื่องอะไรเนี่ย ผมก็เล่าไปเรื่อย อ่า
ถามเรื่อง ว่าจะเข้าคณะไหน
ถามว่าเรียนครุศาสตร์ก็เนี่ยนี่คือจึงเป็นเหตุผล <coughs> เนื่องจากว่าผมไม่มี ความสุขเมื่ออยู่ที่บ้านนู้นใช่ไหม ก็มีวันหนึ่งผมก็ เก็บเงินบ้างขอตังค์พ่อบ้างได้ก้อนหนึ่ง สมัยนู้นนะมันนานมาแล้วล่ะมันเกือบ30 ปีมาแล้วมันนานมาแล้วล่ะ ใช่ไหม ก็ไปซื้อทาวน์เฮาส์
ซื้อเอง
ทาวน์เฮาส์ก็ผ่อนเอาแหละมันก็จ่ายเงินดาวน์ไงก็ทาวน์เฮาส์สมัยนั้น500,000 600,000
โอ้ก็เป็นล้านเนาะ
650,000 650,000ตอนนั้น650,000ก็ไปผ่อน ก็พอดีผ่อนอยู่2-3 ปี ผ่อนอยู่2-3 ปีก็ยุคพลเอกชาติชาย ทาวน์เฮาส์600,000กว่ามันขึ้นมาเป็นล้านกว่า
โอ้
ผมก็ขายผมก็ได้เงินมาก้อนได้เงินมาล้านหนึ่ง
อ๋ออยู่แล้วก็ยังเอาไปขายแล้วได้กำไร
อยู่ก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกเพราะว่ามันอยู่ไกล ก็แค่ไปซื้อไว้แล้วก็ไปทำความสะอาดวันหยุด อ่า
พูดง่ายๆกำไร
มาขายได้กำไรก็ ซื้อ650,000ก็ขายกัน1,500,000
อ๋อ
ก็คงไม่มีอีกแล้ว ใช่ไหมของพวกนี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว ก็เอาล้านหนึ่งไป เรียนเมืองนอก
แล้วตอนนั้นพี่จบครุศาสตร์ที่จุฬายังคะ
จบแล้วจบแล้วอ้าวก็นั่นก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างนี่ไงเงินเดือน 3,000 4,000 อ่า
จบแล้ว อ๋อ
ล้าน
แล้วตอน
ก็ได้ล้านนึงก็ไป
เดียวไปเมืองนอกพอ
เมืองนอกเลย
สมัยนู้นไงมันไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้ไม่พอหรอก
ก็คือไปเรียนด้วยทำงานด้วย
อ่าก็ไปเรียนด้วยทำงานด้วย นั่นแหละ อ่า
แล้วก็เลยไปจบโทที่นู่น
จบโทที่นู่น อ่านั่นแหละ เพราะฉะนั้น แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ ล่ะ คุณอยากจะไปถึงไหนคุณต้องถามตัวเอง คุณอยากจะไปถึงไหน อืม อยากจะไปถึงไหน
เรียนจบไหม เรียนจบแล้วทำงาน
ทำอะไร ทำถึงขั้นไหนคุณอยากจะไปถึงไหน อืม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะว่า ตัวตนของเรามันก็จะเป็นตัวกำหนดเราว่าเราจะไปถึงไหน อย่างเช่นบางคนนิสัยเป็นคนแบบเรื่อยๆยังไงก็ได้ ชีวิตเขาก็จะเรื่อยๆยังไงก็ได้ หรือ นิสัยเป็นคนแบบ หดหู่ท้อแท้ง่ายอะไรเงี้ย คนนั้นก็มีแนวโน้มจะ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะ หรือเป็นคน เป็นคนไม่ยอมแพ้เป็นคน อะไรแล้วแต่มันก็มีตั้งอีกหลายอย่างประกอบกัน ขี้โมโหเกินไปก็ไม่ดีใจร้อนเกินไปก็ไม่ดี ใช่ไหม ใจเย็นไปก็ไม่ดี อะไรเงี้ย นั่นเนาะ คุณอยากไปถึงไหน ต้องถามตัวเอง
อยากสอบให้ติดใช่ไหม
อืม
คือเขาอยากสอบให้ติดแต่ไม่รู้จะทำยังไงดี
อ่ะ อืม ผมว่ามันก็มี วิธีตรวจสอบตัวเองเนี่ยสมัยผมยังมีวิธีตรวจสอบตัวเองเลย นะผมจำได้สมัย ผมก็ซื้อข้อสอบเก่ามาเขาก็มีขายกันเนี่ยซื้อข้อสอบเก่ามานั่งทำ แล้วก็วัดคะแนนตัวเองว่ามีโอกาสผ่านไม่ผ่านก็แค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรยาก เออ
ให้ดูคะแนนว่าเราได้เท่าไหร่แล้วก็เทียบกับปีที่แล้วที่เขาทำคะแนนเราก็จะรู้ว่าเราเลือกถูกไหม
เออ เออ ใช่ไหม เออ แล้วเราขาดอะไรเราก็ไปเสริมตรงนั้นนะผมขาดอะไรผมก็ไปเสริมผมก็ไปเรียน ภาษาอังกฤษเพิ่มใช่ไหมไปติวไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี เขาก็มีข้อสอบเก่ามาให้ทำแล้วก็นั่ง ทำวันไหนเราก็ กำหนดเวลาเหมือนสอบจริงเลยอ้าวนั่งทำข้อสอบภาษาอังกฤษ3 ชั่วโมงใช่ไหม อ้าวทำ3 ชั่วโมงดูคะแนนซิเป็นไงอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเนี่ย แล้วก็มาดูตัวเองว่า คะแนนด้อยในเรื่องไหนเราก็ไปเสริมเรื่องนั้นเนี่ย เออ อันเนี้ยเป็นการ อยากเรียนอะไรก็จะได้ ทำให้ได้ เรียนสิ่งนั้นด้วยเหตุด้วยผลนะไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนแต่แบบ
ไม่รู้จะเรียนทำไม
เออคะแนนก็แย่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็แค่ฝันลมๆแล้งๆอะไรเงี้ย ใช่ไหมแล้วตัวคุณล่ะ คุณ
เรียนปริญญาโทนี่เรียนสะกดจิตยังคะ
ไปเรียนบริหารธุรกิจ เรียน MBA
อ๋อ
แล้วก็พอจะกลับเมืองไทยก็ <coughs> มีความรู้สึกว่าเรียน MBA เนี่ยมันก็มาเป็นลูกจ้างอีก เอ๊ะหาอะไรที่มันเอามาทำเองดีกว่า ก็ถึงไปหาเรียนสะกดจิตเนี่ย
เรียนที่ประเทศอเมริกาเหรอคะ
มาถูก อ่า นั่นแหละ
มีสาขาให้เรียน ปริญญาเอกอย่างนี้ด้วย
อ่าสมัยผมเนี่ยการสะกดจิตเรียนเป็นประกาศนียบัตร
อ๋อ
ยังไม่เรียนในมหาลัยมีมันเรียนมาในมหาลัยเหมือนกันแต่เรียนเป็นวิชาเลือก ต่อมาถึงเดี๋ยวเนี้ย เรียนกันถึงปริญญาเอกแล้วมีแล้วก็เป็นแพทย์ทางเลือกเป็นกลุ่มแพทย์ทางเลือก ก็ไม่ใช่เรียนสะกดจิตอย่างเดียวก็เรียนอย่างอื่นด้วยเรียนแพทย์ทางเลือกอะไรเงี้ย นะหลายๆอย่าง อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำคุณรีบหาตัวเองให้เจอคุณสนใจอะไรเป็นพิเศษ เพราะคนอื่นเขาเตรียมตัวกันก่อนหน้ากันนานแล้วคุณยังถือว่าจะช้าไปด้วยซ้ำไป อืม สนใจอะไรเป็นพิเศษ
อืม พวก ถ้า เข้าคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
อะไรคุณจะทำอะไรล่ะ อะไรกับคอมพิวเตอร์ล่ะมันมีตั้งหลายเรื่อง อะไรอ่ะ
ดิจิตอลอะไรเงี้ยมันเพราะว่าตอนนี้มันมีของมอกรุงเทพเปิด สาขาใหม่ขึ้นมา
สาขาอะไรอ่ะ
ที่เป็น เกี่ยวกับดิจิตอลแบบว่าเทคโนโลยีแบบใหม่ๆ
คณะนิเทศศาสตร์เหรอ
อืมมันเป็นสาขาใหม่
อ๋อ
ก็คือนิเทศศาสตร์ ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ผมให้คำตอบไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง พวกนี้เพราะมันก็ห่างจากอายุผมไปเยอะแล้วผมก็ ตอบไม่ถูก
มันไม่อยู่ในสมัยหรอก
อ่า เรียนแล้วจะไปทำอะไรกันอันนี้ก็คือคำถาม เรียนแล้วจะไปทำอะไรกัน เนี่ยเป็นคำถามต้องไปถามตัวเองเรียนแล้วจะไปทำอะไรกันจบแล้วจะไปทำอะไรกัน คือถ้าจบแล้วก็จะไปสมัครงานเป็นเลขาอะไรเงี้ยคู่สู้ไปเรียนเป็นเลขาดีกว่า ถูกไหม ใช่ไหมเหมือนกับผมเนี่ยมันผมรับสมัครเลขาก็มีคนจบโทรทัศน์มาสมัคร จากมกรุงเทพเนี่ย จบการแสดงจบนิเทศอะไรเหมือนที่คุณอยากจะเรียนนั่นแหละ เพราะว่าอ้าวทำไมคุณไม่เป็นอะไรล่ะ จบสาขานั้นก็ไปเป็นเบื้องหลังก็ไปเป็นกองถ่ายอะไรเงี้ย ไปดูเสื้อผ้าหน้าผม อะไรเงี้ยไปจัดแสง อะไรเงี้ยไปวิ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปเตรียมกองถ่ายอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยพวกนั้นจบมาโดยตรงนะมาทำอย่างนั้นกัน เออก็นั่นแหละ แล้วก็จะมา เป็นเลขาบอก คือถ้ามีคนมาให้เลือกสองคนคนหนึ่งก็ รู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ Word Excel ทำได้พิมพ์ไว ผมก็ต้องเลือกคนนี้ผมไปเลือกคนจบ โทรทัศน์มาทำไมมาผมไม่ได้ทำธุรกิจโทรทัศน์ อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณหาตัวเองเจอคุณก็จะ ไป หาความรู้ ที่มันตรงๆใช่ไหม เหมือนกับไอ้อะไรนะอะไรนะโรงเรียนพาณิชย์อะไรนะชื่ออะไรนะโรงเรียนพาณิชย์ที่มันสอนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อ๋อ ACC
มีพวก ACC มีอะไรอีกแล้วนะเซนต์เทเรซา อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม มันจบแค่ปวชปวสกันเอง แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปเรียนอยู่ค่าเรียนก็ไม่ถูกด้วยนะแปลว่าเขาอยู่ได้แปลว่าคนพวกนั้นจบมาแล้วมีคุณภาพ ใช่ไหมเพราะว่าอะไร รู้งานเลขาโดยตรง พูดภาษาอังกฤษก็ได้ คนแบบนี้ตลาดแรงงานต้องการ ใช่ไหมคุณพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้เลย ใช่ไหมคุณส่งเอกสารได้คุณส่งแฟกซ์ได้คุณรับโทรศัพท์ได้ ใช่ไหมคุณใช้โปรแกรม Excel เก่งคุณทำ Word เก่งคุณพิมพ์งานไม่ผิดเลยงานคุณไวปริ้นออกเป็น อะไรเงี้ยปรากฏว่าพวกจบปริญญาตรีไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหม ไม่ได้เรียนมาโดยตรงไม่ได้ฝึกตัวเองมา ใช่ไหมพิมพ์คุณพิมพ์สัมผัสเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมจบปริญญาตรีพิมพ์สัมผัสเป็นหรือเปล่าฟหกดอยงาสวเกือบไม่มีใครทำได้ ถูกไหม มาถึงไปคอควายอยู่ไหนคอควายคอควาย บัวแหวน ไม่รอด ใช่ไหมเขาต้องพิมพ์สมบัตินี่ นี่ไม่มองพิมพ์ได้
ไม่ได้ป่ะ พิมพ์ได้ป่ะ ต้องดูต้องดู
ไม่ได้
เหมือนกับพวกที่เรียนสาขาบัญชีไง ใช่ไหมพวกสาขาบัญชีก็เป็นพวกที่เขา ชัวร์ว่าพวกนี้ไม่มีทางตกงาน ใช่ไหมเพราะว่า ทุกบริษัทต้องมีพนักงานบัญชี แล้วพนักงานบัญชีมีกันเยอะๆด้วยมีกัน หลายๆคนด้วยยิ่งบริษัทใหญ่ๆพนักงานบัญชีนั่งกันเป็นร้อยเลย เอออย่างโลตัสเนี่ยโอ้โห
เอียงเลย
พนักงานบัญชีนั่งกัน200-300คน <laughs> ใช่ไหม เออแล้วก็ทุกที่ต้องการพนักงานบัญชี แล้วก็ต้องจบบัญชีโดยตรงด้วยแล้วมันมีภาคกฎหมายบังคับด้วย นะมีกฎหมายบังคับว่าแบบ คนสรุปบัญชีต้องจบบัญชีโดยตรง อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจบบัญชีไม่มีทางตกงาน แล้วคนจบบัญชีก็จะเป็นคนสุดท้ายที่บริษัทไล่ออก แล้วก็จะเป็นคนแรกที่บริษัทจ้าง <laughs> ถูกไหม เพราะนั้นก็เขาก็จะถ้าลูกเก่งเลข เขาก็จะสนับสนุนให้ลูกไปเรียนบัญชีกันอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม แล้วพวกนี้ก็เติบโตดีเงินเดือนสูง นะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องขึ้นกับตัวเลขและคนส่วนใหญ่ไม่ชอบ ใช่ไหมมันก็เลยจะเป็นงานของคนส่วนน้อย อ่า มันคุณก็เหมือนสินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะ ถ้าสินค้าแบบคุณเนี่ยมีให้เลือกเยอะเนี่ย ราคาคุณก็ถูกลง ถ้าสินค้าแบบคุณมีให้เลือกน้อยราคาคุณก็แพงขึ้นค่าตัวก็สูงขึ้น <coughs> ก็ไม่ต่างกันก็ เป็นหมอมันรายได้ดีก็เพราะว่าคนเป็นหมอมันน้อยก็เท่านั้นเองอ่ะมัน
จบยาก
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะ อาชีพอื่นมันก็ลดหลั่นกันลงไปเป็นวิศวกร ก็อีกระดับหนึ่งเพราะว่าคนก็จบน้อย แต่เยอะหน่อยเยอะกว่าหมอหน่อยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ นะ แต่ก็เช่นเดียวกันไม่ว่าคุณจะเรียนจบอะไรมาหรือคุณจะมีอาชีพอะไรคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทั้งนั้น ถ้าคุณเก่งพอใช่ไหมมันก็ไม่มีข้อแม้อีก ทุกเรื่องมันก็เป็นไปได้หมด ใช่ไหม คนเก็บขยะยังเป็นมหาเศรษฐีได้เลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้มีวงพาณิชย์ ใช่ไหมมีเศษสิริอะไรเก็บขยะจนเป็นมหาเศรษฐี ใช่ไหม ก็ได้ เป็นครูก็ได้นี่เปิดโรงเรียนกวดวิชารวยเละเลย ใช่ไหมนะมันก็เป็นไปได้หมดนะ เป็นหมอ หมอจนๆก็มี ใช่ไหม หมอที่ ทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นเป็นหมอได้อย่างเดียว แล้วก็เอาใจลูกค้าก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นก็จะไปอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้ก็อยู่ได้แต่โรงพยาบาลรัฐ ไปเปิดคลินิกก็ไม่เอาเพราะขี้เกียจ ก็จะรับแต่เงินราชการแล้วก็เป็นหมอจนๆก็มี ก็มีทั้งนั้น
อืม
เออ อ้าวคุยกันไปเยอะแล้ว